โอ้ย ว้าย ห้ามเรียกชื่อทำไมอ่ะ เฮ้ย เป่าอะไร
776ลองเล่นโป๊กเกอร์หน่อยดิ
พูดเร็วมา
ไม่ก็ต่อทุนไงแบบ พอได้กำไรก็เดี๋ยวเอามาคืนไง เป็นไพ่ชื่อดังระดับประเทศอะ ถ้าหมายถึงคนอื่นเหรอ
เอ้า เอียงว่ะ
เอามาแค่66พอ
มันเต็มใช่ไหม
มันล้น โอ้โหแล้วไม่เข้าตัว
อ๋อ
บอกว่า66แคะหูไหม
แป๊บนึง อ่ะเอาคีย์มา เอาคือมาทำไม60
อะไร ก็ให้มา60บอกว่าให้ใส่มา66แต่เหรียญให้มา60ไง งงอะไรนี่
แล้วทำไมไม่เอาเพิ่มมา6
ก็หลินก็ต้องเป็นคนกิฟมาหรือเปล่าแต่เมื่อกี้หลินบอกว่าเอาคืนมา
ก็นึกว่าให้เกินไงก็เลยบอกให้คืนมาโอ้
873ครับ
แต่ละ
โอเค
ขอบคุณไม่มีแล้วมั้ง
Thank you <laughs> เฮ้ย Thank you.
เต็ม